สวัสดีค่ะนักเรียนม.3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือหน้า 86 นะคะเป็น listening and speaking ให้นักเรียนฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดนะคะมาเริ่มกันเลยนะ Where do the people in the picture work? นักเรียนลองเดาดูสิคะว่า คนที่อยู่ในรูปภาพเนี่ยทำงานที่ไหน Choose from the places in the list. What can you do or see in these places? แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันว่า แต่ละชื่อสถานที่แต่ละสถานที่ที่อยู่ใน list รายการเนี้ยเราสามารถไปทำอะไรได้บ้าง เราสามารถไปทำอะไรที่นี่นักเรียนเดาได้หรือยังคะว่ารูปภาพเนี้ยเขาทำงานที่ไหน แล้วก็ทำงานอาชีพอะไร เฉลยคืออาชีพ clowns C L O W N S clowns ก็คือเป็นตัวตลกเนาะ เป็นตัวตลก และแสดงที่ไหนเอ่ย ทำงานที่ไหน ต้องเป็น circus ละครสัตว์แน่นอนใช่ไหมต่อไปมาดูกันนะคะว่าแต่ละสถานที่เราสามารถไปดูไปเห็นอะไรได้บ้างเริ่มที่คำแรกเลยนะ
We can see paintings or works of art in an art gallery.
สามารถไปดูรูปภาพรูปวาดต่างๆใน Art Gallery ได้นะคะ ต่อไป
We can watch a film at the cinema.
นี่ไปดูหนังที่โรงหนังนะ
We can watch or listen to a concert or music performance in a concert hall.
We can watch or listen to a concert or music performance in a concert hall. ไปดูการแสดงคอนเสิร์ต ไปดูการแสดงดนตรีต่อไป
We can see an exhibition like a science fair in an exhibition centre.
เราสามารถไปดูนิทรรศการ ก็ยกตัวอย่างเช่นจัดนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ศูนย์จัดนิทรรศการ ต่อไป museum พิพิธภัณฑ์ เราสามารถไปทำอะไรได้บ้าง
We can see artifacts and works of art from the past in a museum.
เราสามารถไปดูงานศิลปะงานปั้นงานฝีมือต่างๆที่ museum พิพิธภัณฑ์ว่ามีอะไรบ้าง ต่อไป
We can see a play, a concert, or a performance in an opera house.
เราสามารถไปดูละคร คอนเสิร์ต การแสดงคอนเสิร์ตที่ Opera House นะคะ
We can watch a sporting event like a football match in a stadium.
เราสามารถไปดูการแข่งขันฟุตบอลได้ ยกตัวอย่างเช่นการแข่งขันฟุตบอล football match in a stadium ที่ศูนย์กีฬาหรือสนามกีฬานะคะ
We can see performers and animals doing tricks at a circus.
เราสามารถไปดู การแสดงละครสัตว์ แล้วก็การแสดงการเล่นกลต่างๆใน circus ก็คือในละครที่คณะละครสัตว์ได้นะคะ ต่อไป theater
We can watch a play or other theatrical performances at a theatre.
เราสามารถไปดูละครหรือการแสดงละครเวทีต่างๆที่ theater โรงละครได้นะคะ ต่อไป Hi, listen to Tony talking to a friend about an evening out. What did each person do? ว่าแต่ละคนที่ให้มาเนี่ยคนที่ 1 ถึงคนที่ 5 เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง มีโทนี่ มีจอยส์ มีลอร่า มีแคลร์ แล้วก็เดนิส ว่าแต่ละคนไปทำอะไรในตอนเย็นกันบ้าง นักเรียนลองฟังฝึกฟังดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครูเปิดเนื้อหาให้ด้วย จะได้ง่ายขึ้นเนาะต่อไป
Did you all have a nice time at the art exhibition last night, Tony?
Oh, actually, I didn't go in the end.
Oh, really? What did you do then?
Well, my friend got tickets to a football match, so I went to that instead.
Oh, did anyone go to the exhibition?
Only Joyce. Everyone else did something different.
Did Laura go with you to the match? I know she loves football.
No, it was her friend's birthday, so she went out for dinner.
What about Claire and Dennis? Did they go out for dinner too?
No, they didn't. I think Claire went to see a ballet. Dennis wanted to go to an opera. But there weren't any tickets left, so he just went to see a film at the cinema instead.
Well, it sounds like you all had a really nice evening. We should all go out together soon.
Yes, great idea.
เรามาดูกันนะ ฟังเข้าใจไหมคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น ครูจะแปลให้นะคะ Did you all have a nice time at the exhibition last night, Tony? เด็กผู้หญิงก็ถามโทนี่ว่า เมื่อคืนไปดูนิทรรศการเป็นยังไงบ้าง ดีไหม โทนี่ก็ตอบว่า Oh, actually I didn't go in the end. อ๋อ ไม่ได้ไป จริงๆแล้วไม่ได้ไปเลยผู้หญิงก็ถามต่อว่า Oh really? What did you do then? อ้าวไม่ได้ไปแล้วไปทำอะไรอ่ะ แล้วหลังจากถ้าไม่ได้ไปแล้วไปทำอะไร นั่นแหละ โทนี่ก็ตอบว่า Well, my friend got ticket to a football match, so I went to that instead. อ๋อ เพื่อนฉันอะได้ตั๋วฟุตบอลไปดูการแข่งขันฟุตบอลมา ก็เลยไปดูฟุตบอลแทน อ๋อ Did anyone go to the exhibition? แล้วมีใครไปดูนิทรรศการไหมOnly Joyce แสดงว่า Joyce ไปดูนิทรรศการเนาะ ได้ละคำตอบหนึ่งข้อ Everyone else did something different แล้วคนอื่นๆก็ทำแบบแตกต่างกันก็เป็นไปที่ต่างๆ different Did Laura go with you to the match? แล้วลอร่าไปกับเธอไปดูการแข่งขันฟุตบอลกับเธอไหม I know she loves football. ฉันรู้มาว่าหล่อนชอบฟุตบอลมาก No, it was her friend's birthday, so he went out for dinner. อ๋อ ลอร่าไม่ได้ไปด้วยหรอก เพราะว่ามันตอบ no ใช่ไหม เพราะว่าวันเกิดของเพื่อนลอร่าเขาก็เลยต้องไป ลอร่าก็เลยต้องไปกินข้าวเย็นกับเพื่อน ได้สองแล้วนะ ลอร่าไปกินข้าวเย็น ต่อไป What about Claire? แล้วแคลร์ล่ะ แล้วก็เดนิสด้วย Did they go out for dinner too? สองคนนี้ได้ไปกินทานข้าวเย็นด้วยไหม No, they didn't. ไม่ พวกเขาไม่ได้ไป I think Claire went to see a ballet. ฉันคิดว่าแคลร์ไปดูการแสดงบัลเล่นะ บัลเล่คำนี้เราไม่ได้อ่านออกเสียงทีนะ ต่อไป Dennis wanted to go to an opera. เดนิสอยากจะไปดูโอเปร่า แต่ but there weren't any tickets left. แต่ว่าตั๋วไม่มีเหลือเลยสักใบ so he just went to see a film at the cinema instead. Instead แปลว่าแทน ดังนั้นเดนิสคนนี้ก็เลยไปดูหนังในโรงหนังแทน ต่อไป Well, it sounds like you all had a really nice evening. ฟังดูเหมือนเธอทุกคนแบบมีช่วงเวลาในตอนเย็นที่สนุกสนานกันทุกคนเลยนะ We should all go out together soon. เราก็ควรจะไปพร้อมๆกันไปด้วยกันสักครั้งหนึ่งนะเร็วๆเนี้ย Yes, great idea. ได้เลยเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมเลย ตอบคำถามนะ เฮ้ยไม่ใช่ ตอบคำถาม จากเนื้อเรื่องที่ให้มา บทสนทนาที่ฟังไปเมื่อกี้ ถ้าครูไม่เปิดเนื้อหาให้ มันจะดูยากกว่าเนาะ นักเรียนจะต้องฝึกฟังหลายๆรอบ ฝึกฟังแบบจับใจความไม่จำเป็นที่ต้องแปลได้ทั้งประโยคแต่ได้ยินชื่อคนเหล่านี้แล้วเขาไปทำอะไรเนี่ย ฝึกเฉพาะได้ยินคำไหนดังที่สุด มันมีkeyword ของมันอยู่เนาะ แล้วก็เอาคำตอบสามารถติ๊กหาคำตอบได้เลย ต่อไป เฉลยข้อ1โทนี่ไปดูการแข่งขันฟุตบอล ส่วนจอยส์ไปดูนิทรรศการ exhibition ลอร่าไป have dinner กับเพื่อนวันเกิดเพื่อนเนาะ ต่อไปแคลร์ก็ไป แคลร์ไปดูบัลเล่ส่วนเดนิสไปดูหนังที่โรงหนัง โอเค enough for today. สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ที่โรงเรียนค่ะ บ๊ายบาย.